ขายมา50 ปีเพื่อนๆ
ก็พายเรือขายตั้งแต่ชามละ50 ตังค์ชามละบาท
โอ้พายเรือขาย คลองนี้ป่ะคลอง
คลองนู่นคลองสวน
สวนกะเพราก็30เนี่ยกะเพรา พริกแกงนี่ก็30เหมือนกัน แม่ค้าบอกยาวหน่อยนะ เนี่ยฮะโชยเขาเนี่ย ผัดกะเพรา ตามสั่ง
ของพี่เขามีแปด
นี่ครับมาแล้วครับ เกาเหลาหม้อไฟ50 บาทขายได้ไงเนี่ยรวมนี้ยังแค่ไม่ถึง100เลย85 บาทเองเนี่ย เราวิ่งผ่านตลาดหัวถนนมานะ ข้างหน้าเป็นสะพานลอยเดี๋ยวเลี้ยวเข้าซอยรุ่งเรืองนะ ไปร้านตาทุมเป็นต้มเนื้อหม้อไฟนะเพื่อนๆ พอถึงสะพานลอยก็เตรียม ชิดซ้ายเลย นี่นะซ้ายมือซอยแรกเลยนะฮะเนี่ย ติดสะพานลอยปุ๊บเนี่ย ชื่อซอยรุ่งเรืองหรือชุบรุ่งเรืองมี2ชื่อครับเข้าไปเลยซอยนี้ วิ่งตรงไปนิดเดียวประมาณ100 เมตร นี่ตรงไปขวามือก็เป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยร้านอยู่ตรงข้ามอพาร์ตเมนต์เนี่ยครับ เป็นร้านเล็กๆนะเริ่มมีคนยืนแล้วนะฮะตรงนั้นนะตรงลูกศรนะ เดี๋ยวจะหาที่จอดแถวนี้นะเพื่อนๆ จอดได้ตลอดแถวตลอดแนวสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมนี่ระวันนี้ครับตาทุมต้มเนื้อสารพัดเด็ดรสเด็ดครับผมมาดูว่าเป็นไงบ้างข้างในไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยตาทุมต้มเนื้อสารพัดนะฮะรสเด็ดจี๊ดจ๊าด เนื้อตาทุม มี หม้อไฟหมูก็มีนะเนื้อก็มี แม่ค้าบอกยาวหน่อยนะ เป็นพวกม้ามมาพวกนี้ ม้ามถ้ากินเร็ว ปอด
ยืนให้กำลังใจพี่เขา
ให้กำลังใจหรือกดดันก็ไม่รู้
ให้กำลังใจกดดันไม่รู้
สั่นไปหมดแล้ว
แค่อย่าหมดแล้วกันพอถึงคิวว่าหมดแล้วค่ะไม่ได้นะ มันมีผัดกะเพราด้วย ทำไมพวกน้ำตกนะ พวกยำเนื้อ นี่น้ำตกก็ได้แล้วแต่เรียก
ไม่ใช่ไปกินของที่แม่ ลองหน่อยนะ
ต้องเขียนโพยไว้ก่อนนะพี่หรือไง
อ๋อเขียนแล้วเสียบไปเลย
หรือว่า เอาเขียนแล้วเสร็จไปเลย เราเรียกตามคิวใช่ไหม เนี่ยฮะโพยเขาเนี่ย ประมาณ
ตามคิวเลยครับผมตามบิลเลย
5 6 5 6 โพย7 โพยประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น เนี่ยผัดกะเพรา ตามสั่ง คนไม่กินเนื้อเขามีหมูด้วยนะ ข้างในโต๊ะจะไม่เยอะมีประมาณ 3-4 โต๊ะ
ตามบิลแล้ว
นี่เรามายังไม่เที่ยงนะเนี่ยเที่ยงพอดี แต่บินมารออยู่แล้วครับ
ยำใส่ทุกอย่าง
ของหนูใส่ทุกอย่าง
ตาทุมต้มเนื้อสารพัดนะครับ
คนคล้ายๆกันเลยยังไม่ออกมา อ๋อ
ของหนูตักไม่หมดเลยเฮ้ยเผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากจ้ะของหนู อืม
ตาทุมนั่งอยู่ข้างในนะ
เบียร์รับโทรศัพท์ให้เสีย
เนี่ย50 บาท อลังการมาก นี่ครับมาแล้วครับ เกาเหลาหม้อไฟ50 บาทขายได้ไงเนี่ย ไม่เข้าใจ นะฮะ เขาขายแค่50 บาทนะ เป็นร้านอยู่ในซอยแถวเทพารักษ์ มันเป็นเคลียร์ดู ก็คือเป็นเนื้อธรรมดาไม่ได้ว่าโกโปงโกเบหรือว่าเป็นเนื้อเกรดที่ดีมากนะก็เป็นกึ่งเศษเนื้อกึ่งเนื้อพวกม้ามพวกอะไรพวกนี้ฮะ มีผ้าคีริ้วมีอะไรปกติ มีม้ามมีปอดเนี่ยนี่เป็นม้าม คือ50 บาทก็ถือว่าถูกมากแค่ ค่าล้างหม้อก็เหนื่อยแล้วเนี่ยไม่คุ้มป่ะเนี่ย นะครับผ่านไปมาลองแวะมาชิมกันดู นี่เป็นยำเนื้อเขานะ30 บาท นะครับ เราสั่งไปอย่างสั่ง3อย่างสั่งเนื้อลวกจิ้มอีกอย่าง ครับนี่เป็น ลวกจิ้มเนาะ
ข้าวเปล่ากะเพราหมูสับ
ครับเนื้อลวกจิ้ม30 บาท เอากันเลย มาลวกจิ้มกันนะ น้ำจับหน่อยเค็มๆ อยากเปรี้ยวเติมส้มเพิ่มนิดนึง ยำเนื้อเหรอ นี่นะ มีกินน้ำซุปก่อนน้ำซุปเป็นไง เขาปรุงมาแล้วมันมีเผ็ดมีเปรี้ยวมัน ในหม้อไฟแล้วนะ ร้อน ร้อนจ้าร้อน พูดถึงยำไงต้องไม่พลาดนะอร่อย รสชาติจัดจ้านเลย ส่วนตัวลวกจิ้มเฉยๆนะแต่ว่ายำอร่อย ดึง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 มา เขาปรุงมาแซ่บในนี้อยู่แล้วนะ เผ็ดถ้าไม่เอาเผ็ดต้องบอกเขาล่วงหน้านะ นี่ฮะ50 บาทนะ อลังการอยู่เหมือนกัน คนหนึ่งนี่อิ่มเลย สมัยนี้ร้านในกรุงเทพบางร้านนะ แค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ชามละ100นะ นี่50 บาท รวมนี่ด้วยรวมนี่ยังแค่ไม่ถึง100เลย85 บาทเองเนี่ย ข้าวขี้ริ้ว มีพวกกะเพราข้าวผัดอะไรเงี้ย30 บาทเหมือนกันราคาถูกมาก เขาเรียกยำสารพัดเนื้อนะแต่ถ้าส่วนตัวถ้าเราเรียกเราเรียกนี่อะไร เหมือนน้ำตกเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย แต่ถ้ามาแล้วผมหวังเป็นเนื้อโกเบอย่างนั้นมันไม่ใช่นะเป็นเนื้อธรรมดาธรรมดาครับแต่ต้มเปื่อยดิ รสชาติจัดจ้านแต่เนื้อสามชั้นเอาแบบแพงๆก็ไม่ใช่ ผมก็หาเนื้อราคารองๆมาเพื่อขายราคาถูกได้ คุ้มค่ากับการมากัน คือใกล้ๆบ้านนี้กินได้บ่อยๆเลย50 บาทคุ้มค่ามาก โอเค
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ให้เตี๋ยว
เนี่ย50 บาท อลังการมาก จะคิดตังค์ให้ด้วยครับ
จ้า
มีเกาเหลาถุงเกาเหลาหม้อหนึ่ง
หม้อหนึ่งกับอีกหนึ่งถุงเนาะ
แล้วก็อีกหนึ่งถุง
เป็น 100
100แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ยำหนึ่ง
ยำ หนึ่ง
ลวกจิ้มหนึ่ง
ลูกจิ้มหนึ่งข้าวหนึ่ง
160 165น้ำขวดไม่มีเนาะ
น้ำขวดมีขวดหนึ่ง
165 175 180
โอเคครับ
จ้ะ